แม่นเพิ่นงาม
No, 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 no,
เนาะ
เอา
เขาแม่นเพิ่นงามเนาะเขาแม่นเพิ่นงามเนาะ
no, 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 no.
แม่หนูชื่ออะไร
พ่อบอย
พ่อบอย
แม่แอน
<laughs>
พี่ชอย
หนูสัญญา ว่าจะเป็น
นี่ ไม่เป็นเป็นดีทำไมเนี่ย
ว้าว
ไม่เป็นดีพอพอบอยจีไอ
ว่า เออพ่อบอยจีชัย
อีไอ
<laughs> สิริชัย
หรือใช้แบบ ขวาไหล่ จับหัวไหล่จับ
อืมอืมอืมพ่อบอย
หัวไหล่โทรศัพท์เราไปดูโทรศัพท์ด้วยไหม
พ่อบอยสิริชัยแม่แอนอละ
ไปดูด้วยไหม
นุ่น แล้วหนูสัญญาก่อน
ล
หนูชื่อเอาหนูชื่อก่อนหนูหญิง
อี
พลอย
พอย
หนูชื่อเด็กหญิงเพชร
ยู
นามสกุลอะไร
คุณแม่แตน
เอานามสกุลยายแตนยังไหนยังมากินปุริสายตัว
บัวที่ชื่อสาย
หนูจะมานะแล้วหนูมัน
หนูสัญญา
หายาถูยาเงียบเงียบ
ว่าจะเป็นเด็กดี ของเด็กน่ารัก
ขวาเย็นน่ารัก
ของพ่อของแม่
ของพ่อแม่แม่
อ่าของยาย
น้องกัน
ของตา
ออกกัน
ของคุณย่า
ของคุณได้
ขอเป็นเด็กดีของทุกคน
ของของคู่คน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่จ๋าจ๋า
จ๊ะ ว่ามึง
เป็นเด็กดี
อืมเป็นเด็กด
เป็นเด็กดี
ี ของใครลูกของใคร
ค่ะ
พ่อ
ของพ่อของ
ไปดูตัวโทรศัพท์
อืมเป็นอย่างหนูของหนูอยากดูโทรศัพท์เหรอลูก
ครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะสรุปครับได้ไง
ค่ะ
พ่อพ่อหนูชื่ออะไร
ให้อยู่ช่วยแม่เอง
อ๋อพ่อหนูชื่อแม่แอนพ่อบอย สิริ
นี่นี่ เนี่ย
ไปให้ไปเล่นกับตาตาให้หนูนะ หนูหนูเขาขอแล้ว เขาขอแล้วค่ะ โอ้โห <laughs> สม
น้ำน้ำ
สมว่าเออ กินบางน้ำเลยยังกินได้
จ้า
เออ เออ ยายกินหมดเลยเห็นไหม
มันยำแจ๊บแจ๊บแจ๊บอยู่
ยายกินหมดเลย
คุย
ยายกินหมด
คุย
โอ้ย
โอเค
อืมของยาย
เจ้าเด็กดี ขอให้
<laughs> ขอให้ คุณแม่
เป็นแม่
คุณพ่อ
เป็นพ่อ
เดินทาง
ให้ผมชอ
ปลอดภ
บั
ย
เป็นฉัน
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่
สิมาใหม่ยัง
ไปได้ค่ะอ่ะ
เอาพ่อข้าก่อนเออไปไปไหน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป ไปโน่นเลย
เอา
เอา
คุณไปนั่งคุณเร็วนั่งเรียนไป
หนึ่งนี่
ทุ่ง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 
ไม่นั่งนี่แม่
กินไหมแม่กินให้หมดก่อน
โอ๊ย
อุ้ย
น้าอาร์ตกำลังมากินเลยคนละห่อ
เวฟมันฮ้อนก็สิแซ่บอยู่นี่นะ
เวฟเอาสินะข้างหลังอ่ะข้างหลัง
อันนี้เวฟได้บ่แม่อันนี้เวฟได้บ่นี่จานนี้เวฟได้บ่
ได้ค่ะเวฟเลย
มีควักมากินสิ
ใช่ค่ะ เข้าโหมดโทรศัพท์แล้วไปนั่งโน่นบีมเอาน้องไปนั่งโน่นไปลูกไปนั่งเนื้อกันกับพ่อพลอยแม่จะกินข้าว
ไม่ได้แม่
หมุนแค่นั้นแหละหมุนไม่ไม่ไม่ข้างบนไม่ไรเออข้างล่างนี่แหละ ใช่เลยแค่นั้นแหละค่ะ นี่จะเป็นโหมดกินข้าวแล้วนะคะเด็กๆไปนั่งเรียบร้อยแล้ว ยายกินข้าวกันเถอะ พูดเก่งค่ะ อ๋อคอยปิดแล้วมันคือบ่บ่ปิดพัดลม
คือเราร้อน ฝั่งนู้นเลย
แสดงว่าคอมมู